สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคนอ่านดาว ช่องคนอ่านดาวเป็นช่องการพยากรณ์โหราศาสตร์ ก่อนการพยากรณ์โหราศาสตร์รบกวนฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดในคลิปต่อไปนะคะ ดวงรายวันประจำวันอาทิตย์ที่ 3 ตุลาคม 2564 ตรงกับวันแรม 12 ค่ำเดือน 10 ปีฉลูนะคะท่านที่เกิดวันอาทิตย์ การงาน หุ้นส่วนกับเพื่อนวัยเรียน การทำโครงการสั้นๆ สนุกช่วงแรก สนุกตื่นเต้นได้ไม่นาน ไปไม่ได้ไกล รู้สึกดีแต่ก็ไม่ยั่งยืนนะคะ การเงินใช้จ่ายไปกับความสุขสั้นๆ มีเงินพอใช้แต่ไม่มาก การเงินถือว่ายังไม่มีความมั่นคง บางทีก็อึดอัด แต่ก็ยังไม่รู้สึกเดือดร้อน ความรักถ้าโสดก็จะอยู่กับเพื่อนมากกว่า เจอเพื่อนสมัยเรียน มีปัญหาก็มักปรึกษาเพื่อนสนิทสมัยเรียน ถ้าคนมีคู่แล้วก็จะรักกันอยู่กันแบบเพื่อน คบกันแบบสบายๆ บางทีไม่สะดวกแต่ไม่รู้สึกลำบาก ชอบไปไหนมาไหนหลายคนนะคะ สุขภาพให้ระวังขาเข่า ปัญหาการนั่ง การเคลื่อนไหวเป็นไปอย่างลำบากโชคลาภก็จะได้จากเพื่อนผู้ชายมีโชคนะคะ ท่านที่เกิดวันจันทร์ การงานจะได้งานใหม่ใช้ความรู้ประสบการณ์แก้ปัญหาในงานได้ เจอวิธีที่ใช่จากการเรียนรู้ค้นคว้าหรือคำแนะนำใช้คนมีการศึกษานะคะ การเงินก็มีเงินเพิ่มจากการใช้ความรู้หรือการศึกษา ใช้ความรู้หาเงินจนซื้อบ้านซื้อรถได้ค่ะความรักโสด ถ้าคนโสด รักก็ไม่ยุ่ง มุ่งงานมุ่งเรียน โสดแต่มีอะไรให้ทำ มีเรื่องให้โฟกัส หรือมีใครเข้ามาอาจได้ปริญญาใจนะคะ ถ้าคนมีคู่แล้วก็จะได้คู่ที่ใช่ คู่ที่ช่วยส่งเสริมชีวิตการงานการศึกษานะคะ สุขภาพก็จะได้พบเจอหมอเฉพาะทางที่มีความรู้ หรือให้หาหมอเฉพาะทาง จะได้ยาถูกโรคป่วยรักษาให้หายขาดได้นะคะ โชคลาภก็จะได้จากเพื่อนหญิงให้โชคนะคะ มีโชคนะคะ ท่านที่เกิดวันอังคาร การงานจะมีการจัดงานเลี้ยงประจำปีและเป็นคนโปรดของเจ้านายนะคะ จะเอาอกเอาใจลูกค้า จะเจอลูกค้าที่เอาแต่ใจนะคะการเงิน เงินดีค่ะ มีเรื่องเซอร์ไพรส์ เป็นช่วงที่มีกินมีใช้ มีเงินซื้อเครื่องประดับ แล้วก็ได้ของขวัญนะคะ ความรัก ถ้าคนโสดก็จะอยู่กับครอบครัว พ่อแม่มีความสุขดีแล้ว หรือได้รับเซอร์ไพรส์ได้รับการเอาอกเอาใจอย่างมาก เอาแต่ใจได้นะคะ แต่ถ้าคนมีคู่แล้ว ก็รู้ว่าคู่รักอ่ะรักเรามากจึงเอาแต่ใจได้นะคะ มีคนตามใจก็มีการตามใจให้ความรักมากมาย มีงานเลี้ยง งานครบรอบ เอาใจดีมากนะคะ สุขภาพให้ระวังเบาหวาน สายตา สุขภาพช่องปาก แต่ก็ไม่น่ากังวลรักษาหายได้นะคะ โชคลาภก็จะได้จากคนในครอบครัวจากพ่อแม่มีโชคนะคะ ท่านที่เกิดวันพุธการงานจะเกิดข้อตกลงคืนดีได้ร่วมงานกัน กับคนเคยร่วมงานกันมาก่อน และก็ จะเจรจาตกลงสำเร็จได้ทำตามที่ตกลงไว้นะคะ การเงินก็ได้กู้ผ่านได้ให้ยืมทำสัญญาได้ผลตอบแทนตามตกลง ได้แต่ก็ไม่มากนะคะได้สมเหตุสมผลได้เพราะเราลงมือทำนะคะ ความรักคนโสดก็จะคืนดีกับคนรักเก่าได้คุยกันกับคนที่เคยคุยหากเริ่มคุยกับใครใหม่ก็จะเริ่มมีการผูกพันตกลงมั่นหมายได้ ถ้ามีคู่แล้วถ้าทะเลาะกันก็จะคืนดีกันจะเริ่มมีการทำสัญญา มีเรื่องรับปากต่อกันตกลงจะทำอะไรร่วมกัน ตกลงมีลูกร่วมกันนะคะ สุขภาพ ระวังโรคเก่าจะกลับมาไปรับผลตรวจไปตรวจตามนัดจะดีนะคะสัญญาว่าจะทำอะไรกับร่างกายก็ให้ทำถึงจะดีนะคะระวังมือเกร็งและนิ้วล็อกด้วยนะคะ โชคลาภมีโชคนะคะจะได้จากเพื่อนที่ตกลงทำงานร่วมกันทำสัญญาต่อกันค่ะ ท่านที่เกิดวันพฤหัสการงานจะโดนสั่งให้ทำแบบไม่ต้องคิดทำไปตามสั่ง ช็อตมึนงงจนเสียความเป็นตัวตน ใช้ระบบทำงานใช้ปัญญาประดิษฐ์นะคะการเงิน เงินจะช็อตจนมึนหาเงินจนมึนก้มหน้าก้มตาหาเงินใช้ร่างกายหนักแต่ก็คิดว่าทนไหวระวังแชร์ลูกโซ่การพนันออนไลน์นะคะ ความรักคนโสดก็ระวังเจอคนหลอกทางออนไลน์ระวังมิจฉาชีพเข้ามาในแบบทำทีมาจีบ วันๆเราจะทำแต่งานหาเงินใช้หนี้ไม่สนใครถ้าคนมีคู่แล้วก็คบกันไปแบบเดิมๆทำอะไรเดิมๆซ้ำๆไม่ค่อยมีความสุข มึนๆมีฝ่ายหนึ่งมีอำนาจควบคุมให้เราทำตามได้นะคะ สุขภาพให้ระวังเส้นยึดขยับเขยื้อนไม่คล่องตัวมึนหัวไมเกรนปัญหาระบบเส้นเอ็นนะคะ โชคลาภก็ระวังหวยออนไลน์ยังไม่มีโชคในตอนนี้นะคะ ท่านที่เกิดวันศุกร์การงานค่อยๆเก็บประสบการณ์ และบทเรียนไปได้เรื่อยๆอย่าใจร้อนไม่ต้องรีบแต่ต้องจริงจังมีวินัยโปร่งใสตรวจสอบได้การเงินมีเงินเก็บค่อยๆออมมีหนี้ก็ค่อยๆผ่อน การเงินก็ต้องโปร่งใสมีวินัยไม่หมกเม็ดไม่เน้นเสี่ยงโชคเงินต้องลงมือทำถึงจะมีนะคะ ความรักคนโสดคุยกับใครก็เป็นการคุยแบบไม่รีบร้อนค่อยๆเรียนรู้นิสัยใจคอคุยกันแบบเปิดเผยไม่ปกปิดซ่อนเร้นรักใหม่ก็ต้องใช้เวลาถ้าคนมีคู่แล้วหากเป็นแฟนก็เก็บเงินแต่งงานเก็บเงินทำอะไรร่วมกันหากแต่งแล้วก็เก็บออมเพื่ออนาคตเพื่อลูกนะคะ สุขภาพให้ออกกำลังกายให้สม่ำเสมอยามแก่ ก็จะ รวยสุขภาพก็คือสุขภาพดีนะคะ โชคลาภจะได้จากการออมหรือได้จากเงินเก็บเงินออมนะคะ ท่านที่เกิดวันเสาร์การงานใกล้จะเปิดธุรกิจเปิดโครงการหรือโครงการจะสำเร็จใกล้เปิดร้านการงานหรือธุรกิจที่มุ่งมั่นใส่ใจมากที่ตั้งใจทำมาหลายเดือนแล้วนะคะ การเงินก็จะมีเงินออมเพื่อเตรียมการทำอะไรบางอย่างหรือออมเพื่อเตรียมลงทุนใกล้มีเหตุให้ต้องจ่ายผูกพันระยะยาวนะคะ ความรักคนโสดก็จะมีคนมาคุยสักพักแล้วก็ใกล้ตัดสินใจ การได้รับการดูแลเอาใจใส่ถ้าคนมีคู่แล้วก็มีเกณฑ์ที่จะตั้งครรภ์ ได้รับการดูแลเอาใจใส่หรือการแสดงการ ความรักดูแลเอาใจใส่ซึ่งกันและกันนะคะ สุขภาพ ก็มีการตั้งครรภ์นะคะหรือท้องอะค่ะ แล้วก็ได้รับการดูแลสุขภาพที่ดีใกล้ผ่าใกล้คลอด โชคลาภมีโชคนะคะจะได้จากแฟนหรือคู่รักคู่ครองนะคะ